เย้ แล้วเราก็เดี๋ยวมาดูรถตัวจริงกันนะคะสำหรับใครที่สนใจเนาะว่าทางสาย logistic ของเราที่โตโยต้าสุวรรณภูมิมีรถรุ่นอะไรบ้าง เราก็สามารถนำไปประกอบกับอาชีพอะไรบ้างนะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวขอสวัสดีเซลล์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นิชการนะคะ ที่ปรึกษาการขายของโตโยต้าสุวรรณภูมินะคะ หรือว่าเซลโอปอนะคะ
ค่ะ อ่าวันนี้พี่โอปอมากับรถรุ่นอะไรคะ
อ่ารถคันนี้จะเป็นรถตู้เย็นนะคะ
อืม เป็นตู้เย็นก็คือเป็นรีโวที่มันเสริมไปด้วยตู้เย็นนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยสามารถนำไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง
อ๋อ ก็จะในเรื่องของ ลูกค้าที่ใช้ในการขนเนื้อสัตว์นะคะ
อืม อ่า
ผักผลไม้นะคะ แล้วก็พวกยา
อืม
นะคะ
ก็คือเป็นของสดของที่ต้องใช้อุณหภูมิในการที่ขนส่งเนาะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าเจ้าตัวรถตู้เย็นเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
มันมีอะไรบ้าง
ใช่ขนาดของรถคันนี้นะคะสามารถนะคะ
นี่ ค่ะ
ลูกค้าสามารถแจ้งได้นะคะว่า
อืม
จะมีความสูงภายนอกภายในเท่าไหร่ลูกค้าสามารถแจ้งได้นะคะ
ค่ะ
เราสามารถทำตามตามสเปคของลูกค้า
อ๋อ อืม เพราะว่าบางท่านเนี่ยมันก็จะเป็นเสมอเสมอรถ่เลยเนาะอันนี้ก็จะทำสูงกว่านิดนึงเนาะ
ใช ใช่ค่ะ
นี่ อันนี้เขาเรียกอะไรคะพี่ปอ
อันนี้เขาเรียกว่าม่านกันความเย็นนะคะ
อืม
เราสามารถเลื่อนได้นะคะน้องเยล
ไหน
เดี๋ยวน้องเยลเราลองต้องเราต้องขึ้นใช่ไหมเราต้องขึ้นไปเลื่อนเราต้องขึ้นไปเลื่อนเราต้องขึ้นไปเลื่อนนะคะ
เรา อ่ะหนูขึ้นให้หนูขึ้นให้ อ่ะหนูขึ้นให้ นี่ อ๋อ ก็คือมันจะเลื่อนตรงนี้เลยอย่างนี้
ใช่ มันเป็นรางคู่ค่ะน้องเยล เวลาเราขนของนะคะ เราก็คือเปิดม่านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปิดไว้อีกอันนึงเพื่อที่ไม่ให้อุณหภูมิมันออกมานะคะมันกันความเย็นได้นะคะ
อืม ก็คือเหมือนอารมณ์แบบว่าเวลาเราขนส่งเนาะ ตอนที่ขนส่งน่ะไอความเย็นมันก็จะออกเดี๋ยวข้างในมันก็จะเสียอะไรอย่างนี้ก็จะมีม่านตัวนี้ไว้คอยช่วยนั่นเองนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ยังมีสวิตช์ไฟด้วยค่ะน้องเยลใช่ลองเปิดดู
ตรงนี้ใช่ไหม แอบ
เย่เห็นไหม
ไฟเปิดเลย
ค่ะ
ก็คือถ้าสมมุติว่าไปตอนคืนหาของไม่เจอก็จะได้เนาะ
ใช่
อันนี้ปุ่มอะไรคะพี่ปอ
ปุ่มเหมือนแบบว่าถ้าเกิดเราติดอยู่ในห้องความเย็นนะคะ เราสามารถกดปุ่มนี้ได้ค่ะ มันจะมีเสียงดังเลยค่ะน้องเยล
ลองนะ
ลองเลยเห็นไหมเพื่อความปลอดภัย
อ๋อ ก็คือเพื่อความปลอดภัยสำหรับเอ่อพนักงานเนาะที่ เขาติดอยู่ในนี้ ถ้าสมมุติว่าติดอยู่เนี่ยก็สามารถกดปุ่มได้เลยอึ๊บ
ได้
อ่ะ
อันนี้นะคะก็คือเป็นของบริษัทกูดเทมนะคะสามารถทำตามสีของรถได้
ค่ะ
อย่างเช่นรถคันนี้สีขาวนะคะ
ค่ะ
ตู้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ หรือว่าสีบรอนซ์เงินนะคะ
อืม
สามารถแจ้งเขาได้ว่าเราอยากทำเป็นตู้สีบรอนซ์เงินได้นะคะ หรือว่าสีเทาดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเยล
อ๋อ ค่ะ ในส่วนของความปลอดภัยพวกไฟอะไรอย่างงี้ก็มีครบเลยนะคะ
มี
ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลย
ค่ะ
อืม แล้วอันนี้เนี่ยสามารถใช้แคมเปญอะไรได้บ้างคะ
ก็ถ้าเป็นลูกค้าเก่าของโตโยต้านะคะ ก็สามารถดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้โดยที่ไม่ต้องค้ำนะคะ
อืม
หรือว่าเป็นพนักงานบริษัทที่ทำงานมาแล้ว สอง ปีขึ้นไป ก็สามารถดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้นะคะ แล้วก็อันนี้เข้าร่วมกับโปรแกรมซัพพลายเออร์ด้วยนะคะ
อ่าก็
ยังได้เงินสนับสนุนของโตโยต้าเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
อืมก็จะมีส่วนลดของพนักงานที่เป็นผลิตชิ้นส่วนของโตโยต้าเนาะก็สามารถได้รับส่วนลดเพิ่มไปเลย
ใช่
แล้วก็สำหรับท่านใดสมมติว่า รถแบบนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นพวกเชิงพาณิชย์ที่จะออกใช่ไหมคะ อันนี้ก็มีแคมเปญด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีแคมเปญด้วยนะคะ
อืมก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้เลยกับพี่ปอนะคะ เดี๋ยวให้ทิ้งช่องติดต่อไว้ดีกว่า
ค่ะช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด หก เก้า เก้า ห้า หก นะคะ เซลโอปอลนะคะ หรือว่ามาหาโอปอลได้ที่โตโยต้าสุวรรณภูมินะคะ สำนักงานใหญ่นะคะ เส้นเทพารักษ์กมสิบเก้าค่ะ
อ่าก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อกับพี่โอปอได้เลย หรือว่าถ้าท่านใดฟังไม่ทันนะ สามารถ inbox มาที่เพจโตโยต้าสุวรรณภูมิได้เลยนะคะ แล้วก็แจ้งว่าติดต่อเซลโอปอนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งรายละเอียดไปให้นั่นเองนะคะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่โอปอมากๆเลยนะคะสำหรับรถตู้เย็นนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถคันถัดไปดีกว่า แต่ว่าก่อน ก่อนที่เราจะไปนะ เดี๋ยวขอตั้งคำถามไว้ก่อนนะคะว่าวันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรนะคะ ก็คือท่านใดรู้แล้วแคมเปญวันนี้นะคะใน สาม วันนี้ก็อย่าลืมพิมพ์คำตอบที่ถูกต้องสแลชด้วยชื่อเล่นนะคะ ติดแฮชแท็ก รีโวแล้วก็ ที เอส บี มาให้ด้วยนะคะ ไปดูคัน <laughs> น่ากลัวมาก ไปดูคันต่อไปนะคะ อันนี้คืออะไรอะหนูหนูมาส่งของเหรอลูก
ไม่ได้ส่งของครับ
อ่ะขอติดก่อนนะคะ อืม
สวัสดีครับ ผมนะครับที่ปรึกษาการขายของขวัญสุดใจนะครับเซลตีของเรานะครับผมวันนี้นะครับนี่ครับมาถึงเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัว
ค่ะ
C Cab นะครับหรือเจ้าตัวตอนเดียวติดหลังคานะครับลูกค้า
ค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
หลังคาของเรานะครับเป็นหลังคามาตรฐานอลูมิเนียมนะครับสูงสุดนะครับตอนนี้นะครับสูงสุดมาตรฐานของขนส่งเลยนะครับสองเมตรสิบกันเลยนะครับลูกค้าของเรากุทั้งภายนอกภายในกันเลยครับลูกค้าตัวนี้นะครับ
อ่า กุภายนอกภายในด้ว่
ใช
ย
ที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับต้อง
ค่ะ
สามารถ ตู้ทึบหรือว่ากระทะผ่าของเรานะครับสามารถบวกยอดจัดไปกับตัวรถได้ด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับจะ
อ่ะ ค่ะ
ซื้อตัวนี้ไปนำไปใช้ขนส่งนะครับใช้ในการพาณิชย์นะครับผมตัวนี้แนะนำเหมาะมากครับตู้ทึบของเรานะครับมีตั้งแต่ไซส์มาตรฐานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมตรแปดสิบเมตรเก้าสิบสองเมตรหรือสองเมตรสิบกันเลยครับตัวนี้
อ่ะอุ๊ย พูดเลย จิ้มหน้าหนูเลยสิเมื่อกี้
เป็นไงครับสวยไหมครับสวยนะครับตัวนี้
อันนี้มันสามารถเปลี่ยนล้อแม็กได้ด้วยปะ
ตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนล้อแม็กนะครับได้นะครับเป็นกระทะผ่านะครับหรือลูกค้านะครับสนใจจะเป็นเพลาลอยเพลาลอยนะครับเพลาลอยนะครับสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับสามารถบวกไว้กับยอดจัดของเราได้เลยครับผม
ค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าหนูอะอยากที่จะใส่แหนบเพิ่มได้ไหมคะ
ใส่แหนบเพิ่มตัวนี้ของเรานะครับใส่แหนบเพิ่มพร้อมจดทะเบียนให้เลยนะครับผม
โอเค อันนี้ก็เหมาะกับอาชีพอะไรคะ
ตัวนี้ อันนี้นะครับเหมาะสำหรับอาชีพขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟลตเคอรี่หรือว่าส่งของต่างๆที่ไม่ต้องการให้มันเปียกฝนเปียกลมแล้วก็อะไรอีกล่ะเปียกลมนี่แหละ
รับจ้างขนของหนีผัวได้ไหม
โอ้โหตายแล้วแต่คิดว่าน่าจะได้นะครับผมได้นะครับตัวนี้มันตัวนี้นะครับมีทั้งเครื่อง
<laughs> เออ
สองจุดสี่ และ สองจุดแปด นะครับลูกค้าอืมตัวนี้ให้มีให้เลือกมีให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ด้วยนะครับลูกค้า
อืม โอ้โห ก็สามารถเลือกได้เลยทั้งสีแล้วก็
ใช่แล้ว
ตัวตัวตัวนี้
ตัวตัวตัวนี้ตัว หลังคาอลูมิเนียมของเรา ของของเรานะครับผม
เออ
ไซส์มาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นเมตรแปดสิบเมตรเก้าสิบสองเมตรสองเมตรสิบพร้อมจดทะเบียนเลยครับผมเดี๋ยวผมพาไปเดินดูภายในดีกว่าพร้อมกุนี่นี่นี่
แล้วก็ปิดไปเลย
ถ้าสมมุติว่ากระโดดข้ามไปแล้วเป้าแตกหาปะ
หาเอาสิ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ
นี่นี่ ภายในนะครับ นี่นี่
อ่าอ่าขยับขยับ
ภายในเราจะกุนะครับกุทั้งสองด้านนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับเพื่อนะครับเวลาขนของไปนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปโดนกับข้างๆให้มันเป็นรอยบุบรอยลักยิ้มนะ
อ่า ข้างนอกมันจะได้แบบดูสวยงาม
ใช่ครับตัวนี้มาตรฐานนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับซื้อหรืออยากติดไฟติดไฟเพิ่มเติมหรือว่าติดอะไรเพิ่มเติมนะครับทักเข้ามาบอกเราหรือว่า บอกคอมเมนต์มาได้เลยนะว่าสนใจนะครับเป็นตัวนี้กว้างมากนะครับสูงนะครับประมาณอันนี้ประมาณสองเมตรสิบผมสูงประมาณ
อืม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 
เมตรแปดสิบนะครับยังสบายสบายนะครับผมตัวนี้อ่า
ก็มีไฟเหมือนเดิม
ใช่ตัวนี้ก็มีไฟนะครับจะมีไฟเบรกไฟถอยให้นะครับเพื่อการแบบ การมองเห็นวิสัยทัศน์ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เออ ตอน ตอนกลางคืนเราจะได้
ตอนกลางคืนเราจะได้เห็นกันชัดเจน
เห็น
ครับผม
อ่ะมีแคมเปญอะไรไหมคะ
ตัวนี้นะครับผมถ้าลูกค้านะครับ อยากออกรถนะครับใช้เงินน้อยนะครับเราสามารถ บวกราคาตู้บวกราคาแหนบบวกราคาล้อล้อนี่สามารถเลือกได้ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับผมว่าจะเอาแบบไหนนะครับสามารถรวมยอดจัดไปกับตัวรถได้เลย
แล้วลูกค้าต้องเป็นแบบประกอบอาชีพอะไรเอกสารอะไร
ลูกค้าเดี๋ยวเหนื่อยกันนะเหนื่อยกันนะเหนื่อยกันนะอ่ะ
เอกสารอะไรบ้าง
ลูกค้า ลูกค้านะครับเหมาะ กลุ่มอาชีพที่ลูกค้าจะซื้อตัวนี้นะครับสามารถออกได้ทุกกลุ่มอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับผม
อืม
หรือว่าประกอบอาชีพวิ่งร่วมนะครับผมลูกค้า
อ่า
สามารถออกตัวนี้ไปร่วมธุรกิจได้เลยนะครับผม
อื ม
เหนื่อยกันนะ โอเค
เหนื่อยจะทำตามท่าเนี่ย
โอเคครับ
ก็ เดี๋ยวให้เซลตีนะคะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้เลยค่ะ
ได้เลยครับผม
ทิ้งสิ
เหนื่อย รับเบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด เซลตีจัดให้ครับผม
โอเค อย่าลืมนะคะ ก็ขอขอบคุณเซลตีด้วยนะคะที่แจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับรถตู้ทึบแบบนี้นะคะ
ครับผม
นี่เห็นไหมตรงนี้ก็มีเหมือนกัน คนที่มาเข้าศูนย์ก็จะเป็นรถที่แบบเชิงพาณิชย์แบบนี้เยอะเนาะเพราะว่า
ใช่ ใช่ครับผม
แถวนี้เนี่ยจะเป็นคลังซะส่วนใหญ่
ใช่คลังสินค้านะครับหรือว่าบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับที่ซื้อเอาไปประกอบธุรกิจของเรานะครับผม
อืม ใช่ ใช่ก็ถ้าท่านใดอยู่แถวละแวกสมุทรปราการนี้นะคะ สามารถติดต่อเซลตีได้เลย
ได้เลยครับผมยินดีให้บริการครับผม
ค่ะ ค่ะขอขอบคุณเซลตีมาก ๆเลยนะคะแต่วันหลังไม่เอาแล้วนะเหนื่อย
ครับผม เหนื่อยอะ โอเค
เอาละอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อไป นี่เดี๋ยวเราจะแจ้งแคมเปญด้วยนะคะ ระหว่างเดินไปว่าท่านใดที่มาออกรถใน สาม วันนี้นะคะ ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เนาะลูกค้าสามารถจองและเซ็นสัญญา แล้วก็ได้รับกระบอกน้ำนะคะ เป็นกระบอกน้ำ จี อาร์ Sport แล้วก็มีสิทธิ์หมุนวงล้อด้วยนะรุ่นรับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ต่อไปอยากจะบอกทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากเลยนะคะต้องขอสวัสดีเซลปุ้ยด้วยนะคะ อู้ อ่ะเขาซ้อมมาอย่างดีนะวันเนี้ยไปค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้เซลปุ้ยนะคะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อนอืม
ปุ้ยโตโยต้าสุวรรณภูมิค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำ
ค่ะ
รุ่นรถนะคะ เป็นรีโวกระบะสแตนเลสนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เขาดัดแปลงมาแล้วใช่ไหมพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะ ก็คือสามารถต่อเติมได้นะคะ เป็นกระบะพื้นเรียบ กระบะ พื้นเรียบสแตนเลสค่ะก็คือ
อ่ะ ก็คือตรงนี้มันจะเป็นตัวสแตนเลสเนาะ สามารถเปิดได้สามฝั่งเลยใช่ไหม
สามด้านเลย สั่งเปิดได้สามด้านเลยนะคะ คือสามารถเปิดด้านท้ายก็ได้ หรือว่าเปิดทั้งสามด้านเลยก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีในกล่องอเนกประสงค์นะคะ สามารถใส่ของได้บรรจุของได้นะคะ ด้านนี้เลยค่ะ
นี่ก็มีตัวล็อกด้วย
ใช่ค่ะ
ตรงนั้นมันล็อกอยู่เนาะ
ตัวนี้นะคะ
นี่
แล้ว
ก็อันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับอาชีพอะไรคะพี่ปุ้ย
ก็อาชีพนำรถคันนี้นะคะเอาไปบรรทุกนะคะ แล้วคือบรรทุกน้ำแข็งนะคะ
อืม
บรรทุกพาเลทไม้หรือว่าบรรทุกสิ่งของได้หลายอย่างเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับบรรทุกเนาะ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าบรรทุกที่แบบใหญ่เวอร์เป็นรถอะไรขนาดนั้นเนาะพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็อันนี้เนี่ยเจ้าตัวพวกช่วงล่างเขาได้เสริมอะไรไหมคะ หรือว่าไม่ได้เสริมเลย
ช่วงล่างช่วงล่างก็คือ แหนบเนี่ยก็จะมีมา
ค่ะ
มาแล้วนะคะ
อืม ค่ะ แล้วถ้าสมมติเราต้องการเสริมแหนบนี้เสริมได้ไหม
ก็สามารถสามารถเสริมได้ค่ะ
ค่ะ อืม
ก็จะช่วยเพิ่มน้ำหนักได้เพิ่มขึ้นค่ะ
อืมสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะก็จะเหมาะกับอาชีพที่เป็นขนส่ง
ใช่ค่ะขนส่งค้าขาย
เนาะ ค่ะ
นะคะนำรถไปบรรทุก
อืม ก็ มีแคมเปญไหมพี่ปุ้ย
ค่ะ ก็ถ้าเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้านะคะ
ค่ะ
สามารถใช้สิทธิ์ในการดาวน์ศูนย์ได้นะคะ หรือเป็นเจ้าของรถที่ครอบครองรถเกินสองปีขึ้นไป
อืม
ก็สามารถใช้สิทธิ์ดาวน์ศูนย์ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างเช่นอาชีพแบบนี้มันเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะ แล้วเขาจะต้องแบบว่าไม่มีเอกสารพวกสลิปเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ย ต้องใช้เอกสารอะไรในการออกรถบ้างคะ
ได้ค่ะ ก็เบื้องต้นนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ เอกสารที่ใช้นะคะเป็นบัตรประชาชนค่ะทะเบียนบ้านนะคะแล้วก็
ค่ะ
บิลใบเสร็จซื้อของเนาะแล้วก็สัญญาเช่าร้านค่ะก็สามารถออกรถได้แล้วค่ะ
อืม ค่ะ ก็เป็นเอกสารที่แบบทั่วไปเบื้องต้นนะคะสำหรับอาชีพของท่านอยู่แล้วเนาะแต่ที่สำคัญต้องเป็นหน้าร้าน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าขายออนไลน์อย่างนี้ก็เอาเป็นหน้าร้านที่เป็นเพจได้ไหม
ใช่ได้ค่ะได้
อืมก็จะมีประมาณนี้เนาะดาวศูนย์ได้ด้วยได้ส่วนลดด้วยเนาะเดี๋ยวให้พี่ปุ้ยทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ดีกว่า
ได้ค่ะเบอร์โทรนะคะเป็นศูนย์แปดห้าค่ะสองสี่สองสี่เก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ
ค่ะ
เซลปุ้ยค่ะ
ก็ อ่าเซลปุ้ยนะคะ อันนี้เนี่ยตามตัวยากมากๆเลย เพราะว่าเซลปุ้ยจะขายรถแบบนี้เยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อเซลปุ้ยนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางที่เซลปุ้ยบอกเลย หรือว่าทักมาที่เพจโตโยต้าสุวรรณภูมิก็ได้นะคะ ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ ขึ้นไปข้างบนไหมค่ะ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าพี่ปุ้ย เดี๋ยวต้องขอขอบคุณพี่ปุ้ยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ป่ะ เดี๋ยวเรามาอยู่กันที่ <laughs> โชว์รูมกันมากนะคะ เพราะว่าข้างล่างร้อนมาก วันนี้ร้อนมาก ใครที่สนใจอยากซื้อรถอยากจองรถก็สามารถขึ้นมาที่โชว์รูมเราได้เลย แบบมีแอร์เย็นๆ มีน้ำเย็นๆให้บริการนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูรถคันสุดท้ายกันดีกว่าของเจ้าตัวกระบะ รถคันนี้เนี่ยแบบสวยงามมากเลยแต่งซิ่งนะคะ เดี๋ยวขอสวัสดีพี่ดาค่ะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวขอใส่ไมค์แป๊บนึงนะคะทับผมอืม
ค่ะ
ค่ะ รถคันนี้เป็นรถอะไรคะพี่ดา
ตัวนี้นะคะก็เป็นรถตัวกระบะแต่งซิ่งนะคะตัววันนี้ที่เรานำมาโชว์เนี่ยจะเป็นตัวรุ่นแคปนะคะ
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นสองพัน นะคะ
อืม ก็คือเป็นตัวแคปนั่นเอง แต่ว่าเขามีการดัดแปลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะแต่งเต็มแต่งซิ่งนะคะสำหรับวัยรุ่นนะคะ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ต้องการที่จะขายของและอยากจะได้รถนะคะ
อืม
ที่จัดเต็มจัดแต่งนะคะ ต้องแบบนี้เลย เริ่มด้วยนี่นะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ นี่ค่ะ เป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะคะ นี่เลยตัวนี้นะคะก็รับประกันออกจากศูนย์ด้วยนะคะ
อืม
นี่เลยค่ะ
ค่ะ แล้วส่วนสีอันนี้เขาก็มีการทำเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวสีนะคะ ทางนี้ก็คือทำแรปจากทางโชว์รูมนะคะ โชว์รูมเราก็มีบริการแรปสีให้ด้วยนะคะ รับประกันจากโชว์รูมเหมือนกันนะคะ
อืม ก็คือส่วนเจ้าตัวสีนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ไปกินสีข้างในเนาะ อย่างคันนี้เป็นสีสมมุติสีขาว พอเราอยากเปลี่ยนสีเราก็ไม่ต้อง
ค่ะ
พ่นซ้ำพ่นซ้ำเนาะ เราก็
ใช่เพียงแค่แรปเข้าไปนะคะ
แรปไปเลย อืม
และคันนี้นะคะก็ยังมีในเรื่องของตัวแต่งซิ่งด้วยล้อแม็กนะคะ
ค่ะ
ตัวล้อแม็กนี่เลยนี่ค่ะ
นี
ลูก่ค้าสามารถเลือกแม็กได้นะคะ ทางโชว์รูมเราเนี่ยก็มีหลากหลายลายให้ลูกค้าเลย
ค่ะ
แต่ตัวที่แต่งตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว ตัวยางนะคะ พร้อมกับตัวแม็กขอบสิบแปดนะคะ ตัวนี้ก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ
อืม
ทางโชว์รูม ทางโชว์รูมเราเนี่ยแถมให้ลูกค้าไปได้เลยนะคะ
นี่ก็ถ้าท่านใดเนี่ยอยากได้รถที่แบบซิ่งๆเนาะ แล้วก็มีแถมล้อแม็กเนี่ย โชว์รูมเราสามารถทำให้ได้นะคะแถมเลือกลายได้ด้วยใช่ไหมพี่ดา
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่เลยค่ะ
อืม
นี่นะคะ
เดี๋ยว
แล้วก็มาต่อด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ตัวคอกนี่เลยนะคะ อันนี้เป็นคอกนะคะพิเศษเลยสำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจอยากจะแต่งเป็นวัยรุ่นอยากจะแต่งขายของนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครนะคะ คอกซิ่งเลยนี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นคอกเสมอเก่งนะคะ
ค่ะ
ตัวตัววัสดุทำจากสแตนเลสอย่างดีเลยนะคะนี่ค่ะ
อืม อันนี้ก็สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ด้วยเนาะพี่ดา
ใช่ค่ะลูกค้าสามารถที่จะขนผักนะคะ ขายของก็คือใช้ตัวนี้เราจดทะเบียนให้ลูกค้าโดยที่จดทะเบียนให้ครบคันเลยนะคะ
อืม ก็สมมติว่าลูกค้ามาจองรถกับเราก็สามารถวิ่งรถไปออกงานได้เลย เพราะว่าเราจดทะเบียนให้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่เราตกแต่งให้พร้อมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จดทะเบียนให้เสร็จสรรพเป็นเชิงพาณิชย์เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าไม่ต้องห่วงเลย การออกรถนะคะ
ค่ะ
ค่อนข้างง่ายเลยนะคะ ถึงพ่อค้าแม่ค้านะคะ จะไม่มีผู้ค้ำประกันนะ ตอนนี้นะคะ เรามีโปรให้ลูกค้าด้วย ถ้าในกรณีลูกค้านะคะ มาออกรถที่โตโยต้าสุวรรณภูมินะคะ
ค่ะ
ใช้เงินเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาท
โอ้โห
ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันเลยนะคะ
โอ้โห นี่แค่อันนี้เป็นแคมเปญของสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เลยค่ะ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะคะ ใช้เงินแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาท ไม่มีเก็บเพิ่มนะคะ ลูกค้าจะได้แต่งแบบนี้เลยค่ะ
อืม ในส่วนของอันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถนำไปใช้ประกอบอาชีพอย่างที่บอกเนาะ
ใช่ค่ะ
สามารถนำไปขับรถเล่นกับเพื่อนได้เลย หรือว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยสามารถขนของได้เยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
อืม ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมมาติดต่อกับพี่ดาได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้พี่ดาทิ้งทิ้งช่องทางการติดต่อไว้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ถ้าเกิดลูกค้านะคะสนใจนะคะ สามารถนะคะเข้ามาที่ โตโยต้าสุวรรณภูมินะคะ สาขาถนนเทพารักษ์นะคะ กมสิบเก้านะคะ หรือว่าเข้ามาติดต่อเซลดานะคะ เบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวขอแจ้งเบอร์โทรนิดนึงเลย ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ สี่ สี่ แปด หก ศูนย์ นะคะ หรือถ้าลูกค้านะคะไม่สนใจที่จะสะดวกเข้ามาที่โชว์รูม สามารถเข้าไปนะคะที่เพจ Facebook นะคะ ชื่อว่า Toyota โปรดีออกง่าย by เซลดานะคะ
นี่ท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อกับพี่ดานะคะ วันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณพี่ดามากๆเลยนะคะที่มาแจ้งรายละเอียดโปรโมชั่นดีๆ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
แบบนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรเนี่ยแล้วเรามาบอกกันเนาะแต่ว่าอย่าลืมนะคะ
ค่ะ
พิมพ์คำตอบที่ถูกต้องด้วยกับคำถามที่ว่า สาม วันนี้เนี่ยเรามีแคมเปญโปรโมชั่นอะไรนะคะ อย่าลืมพบกันค่ะ
ค่ะ